มาหลวงพ่อเงินบางคลาน ก็จะเป็น พระยอดนิยมอีก แขนงหนึ่ง ที่ คนที่ติดตาม คอมเมนต์มักจะพูดถึงมาตรฐานสากล มันก็เหมือนกับสมเด็จวัดระฆัง ที่ บรรดาเซียนดังทั้งหลาย มากำหนด ตำหนิบนองค์พระโดยที่ไม่รู้กระบวนการวิธีเททองหล่อ ในยุคสมัยบ้านช่างหล่อ ซึ่งก็เริ่มต้น จากนายเหลี่ยม คนเดิมนี้แหละ คำว่ามาตรฐานสากล มันจึงเป็นเรื่องไร้สาระ ที่ คนที่ไม่รู้เรื่อง ความเป็นจริงถึงต้นตอรากเหง้า หรือประวัติโดยแท้จริงของ การสร้างหลวงพ่อเงิน ว่า ขั้นตอนการสร้าง นั้นเป็นอย่างไร และคนที่หลงเชื่อมาตรฐานสากล ก็เชื่อเป็นตุเป็นตะ และก็มักจะกล่าว เวลา เห็นพระที่ตัวตัวเอง รู้สึกว่าไม่ใช่ตรงกับมาตรฐานสากล ก็จะบอกว่าเป็นของเก๊ของปลอม ซึ่งก็ ทั้งคนตั้งมาตรฐานสากล และคนที่ฟังแล้วเชื่อ ก็คือ คนหนึ่งก็แหกตาอีกคนหนึ่งก็ มีความโง่เขลาเบาปัญญา ไปหลงเชื่อ แล้วก็ไปเล่นตาม แล้วเมื่อไหร่ ท่านจะเจอพระ ที่เป็นของ หลวงปู่จริงๆสักครั้งหนึ่ง หรือสักองค์หนึ่ง ในชีวิตของท่าน แม้แต่บรรดา พวกเซียนดังทั้งหลาย ก็ยังไม่มีพระ ที่ เป็นพระของหลวงปู่ จริงๆ สักรายเดียวเท่าที่ผม ติดตามดูในสื่อ ไม่เคยมีใคร มีของแท้ของจริงในยุคสมัย ที่หล่อ ในช่วง ยุคของบ้านช่างหล่อ โดยนายเหลี่ยม คนเดิม